เราออกมาจากสถานี อู้ว้าสถานีไอ้ไนลี่ ก็เขาจะเขาจะเขาจะว่าอ่านไนลี่มั้ง ก็ มันต้องเดินอีกหน่อยอะแต่คือแต่คือเราเห็นเป้าหมายแล้วริบๆแล้วล่ะเพราะว่า ไอ้ห้าง HardOff เนี่ย มันอยู่คล้ายๆคาฟู แล้วคือไอ้คาฟูเนี่ยมันอยู่ตรงนู้น เห็นเห็นคาฟูแล้ว เออกว่าจะถึง ทุกคนในที่สุดก็ ร้านที่ผมอยากมาที่สุดในทริปนี้นะฮะผมก็ถึงจะได้ ถ้าดูข้างนอกคือใหญ่ใหญ่อยู่แล้วเนี่ย น่าจะมีอะไรให้เลือกเยอะเลยไปขุดสมบัติกัน อืมโอเคนะฮะสำหรับคนรวยๆอย่างพวกเราใช่ไหม อืมเพราะอันนี้คือเหมาะสมคือแสนแปดหมื่นห้า เงาวับเลยให้ดูใกล้ๆ โอเมก้าอัน มาให้ดู สองหมื่นสี่หมื่น โหดอยู่ แฮมิลตัน แฮมิลตัน เราให้ดูกันช้าๆสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาแล้วเผื่อแบบ มา taiwan จะว่ามาดูหน่อยว่าว่ามาคุ้มไหม คริสเตียนดิออนเจ็ดพันห้า ให้ดูกันช้าๆเลยเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส เลน นี่อันนี้นี่คือเหมาะสมกับผมมากเลย หนึ่งพัน เท่านี้นะฮะ เป็นสไตล์ที่เหมาะ
แฮมิลตันยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
ก็ คุ้นไหม ไม่คุ้นนะไม่ นี่เหมาะกับผมเลยแปดร้อยนี่ นี่ครับราคานี้เท่านั้น โอเค ผมก็ไม่รู้ทุกคนสนใจอะไรกันนะ อันนี้เรามาเจอน้ำหอม ไอ ชาแนล อะไรนั่นแหละ สามพัน ต้นก็พันหนึ่ง อันนี้คืออะไรวะกลมๆ น้ำหอมสองพัน นี่อารมณ์อารมณ์น่าจะเป็นแบบที่ใช้ใช้แล้วเหลืออะไรเงี้ยเข้ามาขายกันเนี่ยผมก็ไม่รู้วงการนี่เหมือนกันนะ เนี่ยอันนี้อันนี้มันมีอันนี้มันเลยขวดมาแล้วเนี่ย ครึ่งขวดขายสามสามพันแปด นี่เราให้ดูอันเล็กๆบ้างของของแพง ดูลุยวิตตอง เนี่ยประมาณนี้สภาพก็โอเคนะ ลุยวิตตอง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 ผมก็ซูมไปดูช้าๆเดี๋ยวเผื่อใครมองไม่เห็น โอเคไหม อันนี้สำหรับ คอเกมนะฮะ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี เลขอะไรวะ อันนี้คือเลขอะไรสามพันเหรออ๋อแปดพัน แปดพัน แปดพันสอง หกพัน เกมบอย กล้อง กล้อง action หมื่นสอง กล้องรุ่นผมหกเท่าไหร่วะเนี่ยหกพันห้า หกพันห้า สามพันสอง สองพันแปด สี่พันสอง พี เอส พี ก็ประมาณนี้ นี่อันนี้คืออะไรวะ เด็กเหรอ รีโมทอ๋อรีโมทเอาเป็นรีโมท โอเค คราวนี้ก็มาถึงจุดที่ความความ ความชอบเรา โคตรสวยอะ มิโนต้าครบชุดพันห้าพระเจ้าพระพุทธช่อง เล่นได้เรียนได้เรียนอะไรอ่ะ มี มิโนต้าในแม็ก แซด เอฟ ซี สองหมื่นเก้าอันนี้อันนี้อันนี้สมควรแพงนะ เอฟ เอ็กซ์ สามเอาโคตรเท่อะ พันสามหมดนี่เลยเหรอวะ เฮ้ยผมเอานี่ทำไปเล่นไหม เฮ้ยผมผมอยากได้ผมผมเอาไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย เอ เอ็กซ์ อันนี้สวยอะแล้วเขาสวย เนซิก้า อันนี้ก็พันแปด อันนี้อันนี้ก็สวยนะ ดูดูกระจกดูกระจกหน้าแล้วไม่มีลาด้วย อ่า ไลกานี่ตัวที่หลายๆคนชอบ ดีลักหก นี่ลิคอร์สลิคอร์สแปดพันห้า ลิคอร์สไหนวะ จี อาร์ เอ็กซ์ เหรอ ดับเบิลยู จี ไม่ใช่ โอ้เจ๋งว่ะที่นี่ที่นี่มันโหดนะเนี่ยของ ยังไม่ใช่เท่านี้นะฮะแม่งมีอีกบานแล้วทุกคน ฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งนี้น่าจะเป็นดิจิตอลละ ห้าสิบ ดี แปดร้อย ดี ห้า ดี Max นี่ Max เท่าไหร่วะนะ Max สี่เหรอ Max สี่ นี่ดิจิตอล Canon Shot มีคนเยอะ สวรรค์ชัดๆนี่มันสวรรค์นี่หว่าสวรรค์สำหรับผมเลยนะ เย็บ โอ้อันนี้อันนี้โคตรโหด มีมีมีช่วงหนึ่งแถวบ้านเราแม่ง มันปั่นกันขึ้นไปสองหมื่นเป็นหมื่นอะไอตัวเนี้ยอย่างโหด ไอ้ไอ้นี่สองพันแปดก็ประมาณ สองพันแปดเนี่ยสักน่าจะสองพันเก้าสองพันเก้านิดๆมั้ง ถ้าไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ย ซี ดี แปดร้อยคืออะไรวะกล้องน่าจะเป็นกล้องฟิล์มเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดอยากได้คืออยากได้ที่มีชิ้นเลน โคนิก้า ออโต้แฟลชแฟลชเมติกหรือเปล่าเนี่ย มันของแฟลชเมติก อันนี้ก็ดีอันนี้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 ภาพใสนะ แต่ผมอยากได้ตรงนั้นมากกว่าพันสามอ่ะ เราให้ดูกันขำๆ มีซีโร่ด้วยใช้ได้ป่ะใช้ได้จริงป่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ คอคอเดลแฟกนี่ยังโหด ทำไมเขาหาแบบนั้นไม่แทบถ้าไม่มีรอยเลย อืม นี่ พี ไอ คลาสสิก สี่แปด มี Microsoft ขายด้วย นี่เขาหุ้มมาอย่างดีเลยนะสองพันสอง สองพันสี่ สามพันห้า นี่มันของใหม่หรือเปล่าวะผมว่ามันยังใหม่อยู่มัน มันเหมือนมันสภาพมันดีอยู่ถ้าเกิดใครแบบชอบอะไรที่คลาสสิกคลาสสิกผมว่า อันนี้เหลืองอันนี้ไม่น่าใช่ละอันนี้เหลืองผมว่านี่เหลืองอันนี้ใหม่นี่ดูใหม่ โอ้ my god วิวยูว่ะ แต่บ้านผมแม่ง มีซื้อลีเจียนแล้วด้วย อันนี้ช่างมันช่างผมมันไม่สน อือหือ ที่นี่ไม่มีของเด็ดๆนี่หว่า พี เอส ห้า เก้าพันห้า เก้าพันห้าก็อาจจะหมื่นประมาณหมื่นนึงถ้าเกิดรวมนั่น โอเค ต่อเรามาดูอะไรที่แบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกันบ้างนะฮะ ประมาณสองร้อย ไอ้นี่สามพันคืออะไรก็ไม่รู้นะร้านออฟอาร์ต อ่า ใครใครเห็นใครเห็นอยู่ สดใสซาบซ่าสองร้อยห้าสิบนะฮะสองร้อยห้าสิบ ต่อไปช่วงดูแผ่นเกมเมื่อกี้เครื่องวีถูกมากเลยแล้วดูดูดูแผ่นเกมวี แผ่นเกมวีก็สองร้อยมา ไม่แพงอ่ะสอง พี เอส สี่ พี เอส สี่ ประมาณสามร้อย สามร้อยก็ บวกเข้าคูณหารกันดูประมาณ เราสมสมเปิดดูห้าร้อยอ๋อ นี่อะไรนะอ๋อไอ้ Dragon Age ก็โอเค นี่ ไอ้มันทันมันทัน ไอ้ไอบอลตัวเก่าเนี่ยแปดร้อย แปดร้อยก็นิดใช่ไหม พี เอส สาม พี เอส สาม นี่น่าจะถูกแล้วล่ะ พี เอส สาม ร้อยห้าสิบ เอ บี เอ ยังร้อยห้าสิบนะ ดูเกมพวกตลับนี่ดีกว่าตลับ อันนี้เกมเกมอะไรวะอ๋อ ดี เอส เดือนละห้าสิบ อืมอืมอะไรวะ Microsoft Intel ยู เอส เอ Graphics ผมว่ามันผมว่าอันนี้มันอะไรอะโซเฟสอะ ไม่ใช่นี่หว่า ไม่รู้อะไรอะ อันนี้อันนี้โซเฟส หมื่นสอง Acer แรมแปดสองหกโอ ซี พี ยู เต่าเต่าไปหน่อยนะ ไอ้นั่นแรงอยู่อวันจานนั่นแรงว่าแพงไว้สามหมื่น ไอเจ็ดหกไอเจ็ดหกเจ็ด อืม แล้วก็มีกล้องมีแรมโอเค ให้ดูกันคร่าวๆนะฮะแล้วนี่อะไรเนี่ยอะไรอะไรของ Hermes บางทีผมก็ไม่รู้ว่า Apple อ๋อ Apple Watch เหรอ Apple Watch Hermes อะไรอย่างงี้เหรอ Apple Watch X Hermes คืออะไรก็ไม่รู้อะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้รู้เรื่องพวกนี้นะฮะก็ขออภัยด้วยให้ดูคำเฉยๆ พวกเสื้อผ้านี่ดูไม่ไหวมันเยอะเว้ย เดี๋ยวเราลองดูจับดูสุ่มๆเสื้อยีนประมาณนี้ดูสุ่มๆมันแล้วกันนะประมาณ ร้อยหนึ่ง นี่ประมาณนี้ สามร้อย เสื้อผ้าไอ้ตรงพวกเสื้อผ้าเนี่ยอะไรวะเนี่ยยังยังกับเงาะขน นี่ร้อยหนึ่ง มีเส้นๆอะไรด้วยชุดนอนได้ไงวะเนี่ย ก็มีเป็นหลักร้อยนะฮะดูดูดูแล้วต้องเป็นร้อย นี่ดู เสื้อ เสื้อไม่ลายพลอยเลยสองร้อย ใส่ไม่ได้ ดูค่ะนี่มันนี่ผมนี่มันส่งผู้หญิงหน่อยนะมาส่งผู้หญิงอะ เดี๋ยวเราเรามาสุ่มๆคือเรารีวิวให้ดูดูว่าคงไม่หมดอะ ห้าสิบบาทไป ซื้อห้าสิบบาท อันนี้ ยังโหด มันห้าสิบ เราสุ่มๆดูไอ้นี่แดงๆนี่เด่นสะดุดตาแล้วกัน สามร้อย ทำไมสามร้อยมั้งเมื่อกี้ห้าสิบไปเลย น่าน่าจะเป็นยี่ห้อหรือเปล่า ก็ประมาณนี้มั้ง อะไรวะ ไฟแช็ก ใช่ไหมไฟแช็ก ไฟแช็ก ปากกา ปากเกอร์ป่ะปากเกอร์เนี่ย พวกปากเกอร์ อืม บอกว่าดูแมนแบรนด์เนมหน่อยไหมตัวคร่าวๆ Balenciaga แปดพัน ใบ Balenciaga แปดพันแปดพันมีใบใบเล็กๆแปดพันแปดพันผมก็ไม่รู้ว่าสวยไม่สวยนะ ก็ให้ดูกันคร่าวๆพยายามจะโฟกัสช้าๆกล้องเพราะกล้องผมมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ สองพันแปดสองพันแปดสองพันแปด โอเคมั้ง กุชชี่กุชชี่ใบไหนวะใบเล็กๆเนี่ย ใบใบสีน้ำเงินนี่มันสามพันใช่ไหม มีมูมีมู ให้ดูกันคร่าวๆ ไว้ดูของประดับบ้านเนาะ แปดพัน แปดพัน เดี๋ยวผมให้ดูโฟกัสช้าๆมีพวกนี้ด้วย พวกไหโถ
感谢您今天订海螺服装店来宾二十二号，来宾二十二号让游览至收入还谢谢。
อ๋อ ตรงนี้เขามีโซนจังด้วยฮะ คือ คือที่เกิดที่เกิดที่โตเกียวนะมี อ่าตรงนี้ก็มีของของเด็ดนี่มา ดูกล้อง ทำไมมันเป็นจังวะ ทำไมมันทำไมมันเป็นจังอ่ะ เพราะดูเพราะดูจอก็ใสอยู่นะ อ๋อ มันอาจจะมีคำแปลแต่เราเราไม่ได้อ่านคำแปลมัน แต่ไม่สนใจ ถ้าเกิด ได้ของที่ค่อยได้เจอของน่าสนใจแล้ว อ๋อ ก็คืออาจจะเป็นของพวกมีตำหนิมั้ง สงสัยสงสัย เพราะงั้นเราเราเราต้องลองดูใช่ไหม เดี๋ยวลองดูอันเนี้ยไออันที่พันหนึ่งเนี่ยทำไมทำไมทำไมถึงมาเป็นจางเดี๋ยวลอง ลองค้นหา นี่นะเดี๋ยวลองลองกดดู ไม่แปลว่า เรามันไม่ใช่เรามันไม่ใช่จีกวางตุ้งเนี่ยอ๋อนี่ไง เติมพลังน้ำใช้งานได้อะไรนะคำแปลของไอ้ Google นี่ก็แบบแปลกๆเสียหายแบบว้าไฟ อ๋อคือคือคือมันน่าจะมีตำหนิอะไรสักอย่างนึงเขาก็เขียนไว้ ก็ไม่เป็นไรผ่านไป คือ คือพูดกลางส่วนมากเขาจะมีคำคำอธิบายไว้เยอะนะคือคุณก็ลองลองไปเดาๆดูอะ แต่ผมว่าไม่ควรซื้อจริงๆนะถ้าเกิดถ้าเกิดคุณซ่อมไม่เป็นอะหรือแบบไม่ใช่เป็นที่ของประดงประดับอะไรเงี้ย อ๋อก็ประมาณนี้โซนโซนจัง บอก ไม่กอบเก่าเยอะมากหัว มีมีใครมีใครซื้อไปพวกนี้ใช้ไหมปกติแล้วมันเกิดมันเริ่มเป็นรอยเขาก็ไม่ซื้อแล้วใช่ไหม หรือแบบให้ใครแบบมือใหม่มาเล่นสี่ร้อย สามสี่ร้อย พันสอง เออเออรถสามสองวิว วิวสันไม้หนึ่งนะ